ขอโทษย้อนกลับไม่ทัน อุ้ยเราจะโดดลงไปทำไมเนี่ย ขอโทษพลาดแล้วล่ะ ไปครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆ พี่คิวมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้านเจน้ำการค้า บริการเติมเกมมือถือ เติมถูกเติมไว ใช้แค่ ID เท่านั้นปลอดภัยแน่นอนกับร้านเจน้ำการค้า ซึ่งเป็นร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจาก Identity V แล้วนะครับ ยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact ROV Last War หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับ ใครที่สนใจติดต่อได้เลยที่เพจเจ๊น้ำการค้าหรือโทร 0894029883 เปิดกล่องไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิดกล่องมันจะมีเสียงกล่องแล้ว hunter เขาจะรู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะย้อนกลับมา เครื่องล็อกครับ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดครับผม ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดเดี๋ยวไปช่วยด้วยครับเราอะ มีใครก็ได้หรือกับดักตรงนี้ให้หน่อย ทันไหมเนี่ยเราอะ ให้ตีด้วยอ่ะ ตีโต๊ะไป ตีเราไป อุ้ยขอโทษน้องคาวบอยไปรอดครับอย่างน้อยก็เสียเวลากับเราละ3เครื่องครับ มีใครก็ได้ไปช่วยคาวบอยหน่อยเร็ว นักคริกเก็ตช่วยอยู่ครับ ลุ้นไป เครื่องตรงสุสานเรานี่มีคนซ่อมเสร็จยังอ่ะไม่รู้นะครับเราซ่อมไปเยอะเหมือนกันนะ ซ่อมกันนิดนึงครับ3เครื่องครับน้องบอก ปุกไม่หลุดครับ เดี๋ยวก่อนนะเราไม่มีใครคนอื่นมาช่วยเลยเหรอนอกจากนักคริกเก็ตเนี่ย1เครื่องครับ 41% หรือเปล่าไม่ได้ดู วางกล่องวางกล่อง โอ้โห3ตัวโดนเราเนี่ยนะ3ตัวโดนเราเนี่ยนะ น้องคาวบอยเหมือนจะรอดนะครับเพราะว่าน้องกลับมาไล่เรานะครับน้อง เราอุตส่าห์วิ่งหลบเข้ามาข้างในแล้วนะให้เขาโดน1ใน3อ่ะ รักษาให้หน่อยนายขึ้นไปเขาก็รอตีสิ ขอโทษย้อนกลับไม่ทัน อุ้ยเราจะโดดลงไปทำไมเนี่ยขอโทษพลาดแล้วล่ะ ไปครับผม มีกดผิด เอามาทางนี้ครับ ไปแล้วครับยาวๆไป เข้าไปทางโน้นแล้วครับผม โอ้ยรอดได้ไงเนี่ยงง <laughs> คิดว่าไม่รอดแล้วนะพี่คิวไปเผลอลงล่วงห้องวีนะครับ ขออนุญาตดูลูกรักบี้กันหนึ่งแล้วก็ เล่าเลยเนี่ยน้องถามว่าทำไมชอบซื้อเข็มนะครับเพราะว่าเวลาท้ายเกมมันไม่มีเวลารักษานะครับ ซื้อเข็มตอนที่มันมีเวลาแล้วก็ใช้เข็มไปก่อนนะครับตอนนี้ที่แบบว่าจำเป็นต้องวิ่งไปรักษาไปก็ใช้เหล้าตอนท้ายเกมนะครับ น้องนักคริกเก็ตมีใครช่วยไหม ไม่มีใครช่วยครับผม หมอบอกเตรียมแล้วด้านนี้ครับ ขอบคุณน้องที่ไปช่วยครับน้องนักคริกเก็ตช่วยเพื่อนดีเลยนะแต่ว่า ออกเถอะ อุ๊ย อุ๊ยเราโดนตาแดงล้มนะครับผม ไปแล้วครับไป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 ขออนุญาตไประวังรถชน ออกครับ โอ้ยลุ้นเหลือเกิน